โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมอุปกรณ์ชิ้นต่อไปคือ ตัวท่อแป๊บยาวสองเส้น ตัวนี้ตัวเส้นเครื่องร่อนเราจะเตรียมหนึ่งร้อยห้าสิบเซน ส่วนตัวล่างเราจะเตรียมหนึ่งร้อยหกสิบเซน โดยที่ระยะด้านบนเนี่ยเราจะเจาะรูเพื่อร้อยชิ้นนี้ ชิ้นชิ้นชิ้นฝาด้านบนตัวนี้เป็นชิ้นแรก เราจะเว้นระยะห่างอยู่ที่ สิบห้าเซน สิบห้าเซนนะครับ สิบห้าเซน เราจะเริ่มเจาะรู เว้นระยะจากตรงนี้ถึงตรงนี้ สิบห้าเซน เราจะเจาะรูขนาดไหน ขึ้นอยู่กับตัวเหล็กเกลียวน็อตเนี่ยตัวเนี้ยว่าเพื่อนๆหาได้ไซส์ไหนก็เจาะที่รูนั้นเลย เอ่อผมลืมบอกไปว่าตัวท่อเนี่ยนะฮะแนะนำให้ซื้อเป็นความหนาที่ สิบสามจุดห้า เพราะว่าตัวเนื้อท่อเขาจะหนา เขาจะรับแรงได้อ่าฮะแล้วก็เหนียวจะไม่ค่อยแอนโอเคครับ พอเราได้ตัวหัว ตัวหัวเครื่องด้านนี้เสร็จปุ๊บ ร้อย ร้อย ร้อยตัวน็อตเสร็จแล้ว เรายังไม่ต้องไขแน่น ให้เรามาร้อยด้านนี้ต่อ โดยการที่เราจะดึง ดึงให้ตึงๆมือนิดนึงนะฮะ แล้วก็วัด วัดระหว่างรูน็อตตัวนี้ กับตัวนี้ให้มันตรงกันนะฮะ พอเราได้ระยะแล้วเราก็เจาะรู อ่าไม่เราไม่ต้องกลัวหรือว่าไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้ เพราะว่าตัวตะข่ายเนี่ยมันจะยืดได้นิดหน่อย ตึงไว้ดีกว่าหลวมครับ พอเราดึงเสร็จปุ๊บ ให้เราร้อยเชือกคาไว้อย่างนี้ก่อนนะฮะ พอเราร้อยเสร็จแล้วให้เรามาวัด ซ้าย ขวา ให้ได้ระยะใกล้เคียงกันมากที่สุดนะ พอได้ระยะใกล้เคียงกันมากที่สุดเสร็จปุ๊บ ตรงนี้เราจะใช้น็อตสองตัว ล็อกตรงนี้เอาไว้เพื่อไม่ให้โครงเขยื้อนแล้ว ส่วนตัวโครงด้านในเราไม่ต้องไขน็อตก็ได้ครับ เราไขแค่ด้านนอกอย่างเดียวพอ อ่า พอตรงนี้เราไขแน่น เอา เอาแค่ตึงๆมือพอเดี๋ยวท่อแตก อ่า พอเราได้ตึงๆมือเสร็จปุ๊บ เราเอากาวที่เราทาท่อตัวเนี้ยฮะ แต้มๆที่ตัวน็อตไปเลย แล้วก็แต้มๆที่ตัวเกลียวไปด้วย กันคลาย เท่าที่ใช้มาผมก็แน่นพอสมควรจะไม่มีการคลายให้เห็นแล้ว ตัว ตัวนอกเช่นกัน เราเอาแค่ประคองตัวโครงเอาไว้ แต้มๆน้ำยาติดท่อเนี่ยแหละ แต้มที่น็อต แต้มที่ตัวหัวแหวน เนี่ยฮะ เหมือนกัน อ่ะ ตัวเส้นเนี้ยผมซื้อมาหนึ่ง หนึ่งเส้น ผมจะแบ่งครึ่ง อ่ะ มันก็จะได้ยาวขนาดนี้ ผมเสียดาย ผมก็เลยไม่ตัดออก เผื่ออนาคตเอาไปทำอะไรได้ โอเคครับ อุปกรณ์ต่อมาเดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมตัว ตัวขา อ่ะฮะ ตัวขาเนี่ยให้เราเตรียมท่อขนาดความยาว สี่สิบ เซนนะฮะ สี่สิบ เซน สองเส้น โดยการที่เราจะแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งก็จะเหลือ ยี่สิบ เซน ยี่สิบ เซน อันนี้ผมไม่ได้ประกอบให้ดูนะ ผมเอาอุปกรณ์เหลือมาทำให้ชมเฉยๆ อ่ะ เราจะเตรียมเป็นข้อต่อ เก้าสิบ ก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆชอบ อ่ะ บางคนชอบลูกเล่นหน่อยก็จะเป็น สี่สิบห้า องศา หรือ หรือ เก้าสิบ ก็แล้วแต่ชอบเลยฮะ แล้วแต่อุปกรณ์ที่ท้องที่หาได้ โอเคครับ เส้นนี้ ยี่สิบ เราก็จะมาต่อ แบบนี้ทำ ทำ ทำตามผมเลยก็ได้นะครับ เก้าสิบ สี่หุน ท่อ ยี่สิบ เซน สี่หุน สามทาง สี่หุน ตามด้วย ยี่สิบ เซน สี่หุน เก้าสิบ เซน สี่หุน เราก็จะได้ตัวขา แบบนี้ ส่วนความสูง ความสูงของตัวเครื่องคืออันนี้ เนี่ยนะฮะ ของผมก็จะเตรียม ท่อความยาว สามสิบห้า เซน หนึ่งเส้น แล้วก็ สี่สิบ เซน หนึ่งเส้น โดยที่ สามสิบห้า เซน เราก็จะมาเสียบตรงนี้ เราก็จะได้ ประมาณนี้ โอเคนะครับ สามสิบห้า เซน ทีนี้ อ่า ทีนี้ตัวสามทาง สามทับสี่ผมหมด อ่ะ ผมก็จะมาสมมติให้ดูแล้วกัน อ่า มันจะเป็น สามทับสี่ ลดเหลือสี่หุน อ่า ที่ร้านเขาจะ เขาจะมีขาย ตัวนี้เราจะซื้อมาสอง สองตัว สามทับสี่ ลดสี่หุน อ่าฮะ เราก็จะมาไว้ ข้างบนนี้ อ่ะ เล็ง เล็งให้ดีๆนะฮะ เอาให้มัน เอาให้มันได้ฉากแบบนี้ อ่าฮะ เห็น เห็นไหม เห็น เนี่ยฮะ เพื่อที่ตอนที่เราใส่เครื่องไป มันจะหมุน อ่าฮะ เห็นไหมฮะ อ่า มันก็จะไม่หลุด โอเคนะฮะ ส่วนด้านหัว เอาอะไรนะครับ ส่วนด้านหัว เราก็จะประกอบชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่ง แต่ความยาวท่อนี้จะเป็น สี่สิบห้า เซน หนึ่งตัว สามสิบห้า กับ สี่สิบห้า นะครับ ถ้าเอาขนาดของผมก็จะประมาณนี้เลย สามสิบห้า กับ สี่สิบห้า นะฮะ อ่ะ ตัวนี้เห็นไหมฮะ สามทับสี่ ลดสี่หุน เวลาใช้งานก็จะประมาณนี้ พอเราได้ชิ้นนี้เสร็จปุ๊บ เรามาส่วนต่อไปเลยครับ